สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะ พี่น้องมื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้สิพามาเฮ็ดอาหารเจค่ะ พี่น้องก็คือ ผัดกะเพราเห็ดเจค่ะ ส่วนผสมก็จะมีเห็ดนะคะ เห็ดลิ้นดำค่ะ แล้วก็ข้าวโพดอ่อนค่ะ หั่นเป็นท่อนไว้นะคะ พี่น้อง ส่วนข้าวโพดอ่อนมักหั่นแบบใดพี่น้องหั่นตามใจปากเจ้าของเลยเด้อค่ะ ก็มีใบกะเพราค่ะ แล้วก็พริกค่ะ พริกนี่บ่ใส่กระเทียมบ่ใส่หยังค่ะ ใส่แต่พริกอย่างเดียวนะคะ พี่น้องมาค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลย ส่วนมากเมนูอาหารเจนะคะพี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดค่อนข้างมันเลยเด้อค่ะ พี่น้องแบบว่ามันๆเลยล่ะค่ะ แต่ย่าก็สิเฮ็ดกินเจ้าของนี่ก็สิเอาให้ถืกปากเจ้าของนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปพอดีพองามค่ะ ผัดกะเพราเห็ดเจต้อนรับเทศกาลกินเจนะคะ พี่น้องปกติอยู่นี่ก็บ่ค่อยกินเจหรอกค่ะ ก็กินทั่วไปแต่ว่ามื้อนี้สิผัดแบบเจให้เบิ่งค่ะ ผัดพริกให้หอมค่ะ ส่วนมากอาหารเจนะคะ พี่น้องเขาเจ้าสิกินแบบว่ารสเผ็ดจัดจ้านเลยล่ะค่ะ พี่น้องนะคะ จะเผ็ดจะมันนะคะ อาหารเจค่ะก็จะมีแป้ง แป้งนี่ก็มาจากพวกเต้าหู้พวกที่เฮ็ดเป็น เนื้อสัตว์เทียมนะคะ พี่น้องส่วนมากจะเป็นแป้งนะคะบางเทื่อคนกินเจนี่อาจจะอ้วนหลายกว่ากินพวกเนื้อสัตว์ได้ค่ะพี่น้อง นะคะ พอผัดหอมแล้วใส่ ข้าวโพดอ่อนลงไปค่ะ นี่ค่ะ ข้าวโพดอ่อนผัดให้สุกกันค่ะ หลังจากนั้นค่ะใส่เห็ดลงไป ใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ ส่วนซีอิ๊วนะคะพี่น้องเราจะใส่เป็น ซอสแม็กกี้นะคะพี่น้องเพราะว่าซอสแม็กกี้เนี่ยมันเป็นแบบเจค่ะ ขออนุญาตขยับกล่องค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ นี่ค่ะผัดไปเรื่อยๆค่ะให้หอมน่ากินค่ะ แล้วก็เราก็จะใส่เกลือลงไปหน่อยนึงแทนพวก น้ำมันหอยแต่บ่ฮู้ว่าน้ำมันหอยกินได้บ่เนาะค่ะพี่น้องบางคนมันก็ว่ากินได้บางคนก็ว่ากินบ่ได้นะคะแต่มื้อนี้เราจะเอาแบบเจแท้ๆเลยพวกซอสที่เป็นเกี่ยวกับเนื้อสัตว์ก็สิบ่ใส่แล้วก็ผงปรุงรสที่เป็นรสไก่รสหมูก็สิบ่ใส่ค่ะ อันนี้คือเกลือด้วยค่ะ ผัดให้เห็ดสุกจักหน่อยหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ สังเกตเบิ่งเห็ด เฮาบ่ต้องเติมน้ำเลยค่ะ เพราะว่าเราล้างเห็ดนะคะ น้ำเห็ดก็สิออกมาค่ะ แต่ว่าเฮาจะผัดเห็ดให้มันสุกแน่ เพราะว่าถ้าเห็ดบ่สุกมันจะมีกลิ่นเหม็นเขียวนะคะพี่น้อง เหม็นกลิ่นเห็ดนะคะ นี่ค่ะ ยังบ่ได้เติมน้ำเลยเด้อจ้ะ นี่ค่ะ น้ำเห็ดออกมาล้วนๆ เลยค่ะ เพราะว่าจะล้างน้ำนะคะ นะคะ พอเห็ดเริ่มยุบเริ่มสุกค่ะ เราก็จะใส่ซอสแม็กกี้ลงไป แทนซีอิ๊วขาว แทนน้ำมันหอยด้วยค่ะ ใส่ประมาณนี้ค่ะ เรียกว่าหัวซีอิ๊วขาวเจบ่คะพี่น้อง ซีอิ๊วขาวตัวนี้บ่เจ ไม่เจค่ะ โอ้ เจคือกันค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เจ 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 สามารถใส่ได้ นี่ค่ะ ซีอิ๊วขาวเจ ใส่ซีอิ๊วขาวจักหน่อยหนึ่ง สรุปคือซีอิ๊วขาวก็เจด้วยค่ะ ซอสแม็กกี้ก็เจ แล้วก็เดี๋ยวก็ใส่น้ำตาลทรายด้วยค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปนิดนึงค่ะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ อันนี้ต้องใส่ตัวซอย ผงชูรสเจบ่พี่น้อง <laughs> เอาละ สมมติว่าเจนะคะ ชูรสใส่ลงไป เอาคิดซะว่าอันบ่มีเนื้อสัตว์ก็พอนะคะพี่น้อง ค่ะ ใส่ชูรส ใส่น้ำตาล ใส่ซอสแม็กกี้ แล้วก็ซีอิ๊วขาว แล้วก็เกลือนิดนึงที่จะใส่ลงไปนะคะ หลังจากนั้นก็ชิมรสเบิ่งค่ะ แซ่บเสยพี่น้อง เดี๋ยวสบายคือซิมหน่อยบ่ฮู้รสสบาย แซ่บอีหลีค่ะ ให้เบิ่งเด้อค่ะ นี่ค่ะ นั่น แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ ผัดกะเพราเจ เดี๋ยวใส่แค่ซอสแม็กกี้ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็เกลือ น้ำตาล ชูรส แค่นั้นแหละค่ะ พริกนี่ก็บ่ใส่กระเทียมค่ะ ใส่แต่พริกตำลงไปค่ะ ปิดท้ายค่ะ ด้วยใบกะเพรา เอาเห็ดออกก่อน ผัดเห็ดสุกค่ะ เห็ดใบกะเพราให้ถืกความร้อนค่ะ เอาละค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ผัดกะเพราเห็ดเจค่ะ ง่ายๆ บ้านๆ สไตล์เย้าคือเก่านะคะ พี่น้อง มาค่ะ เดี๋ยวเย้าเอาใส่ถ้วยใส่จานให้เบิ่งจ้า แล้วล่ะค่ะพี่น้อง ต้อนรับเทศกาลกินเจค่ะ ผัดกะเพราเห็ดเจค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ สามารถเฮ็ดกินเฮ็ดอยากได้เนาะค่ะ นี่ค่ะ เยาบ่ได้ใส่อีหยังที่เป็นเนื้อสัตว์เลยค่ะ ไม่ใส่กระเทียมก็เลยไม่มีกลิ่นเหม็นกระเทียมเนาะค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยซอสแม็กกี้ แล้วก็ซีอิ๊วขาวที่ขึ้นที่เขาเขียนว่าเจนะคะพี่น้อง แล้วก็น้ำตาลนิดนึง ชูรสนิดหน่อย แล้วก็เกลือค่ะพี่น้อง ใส่อย่างละนิดละหน่อยเด้อค่ะ ถ้าพี่น้องมีแต่ซอสแม็กกี้ก็ใส่แต่ซอสแม็กกี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าจะใส่แต่ซีอิ๊วขาวก็ได้ค่ะ ใส่น้ำตาล ใส่ชูรสลงไปนะคะ แต่พอดีเยามีหลายอย่างแล้วก็ใส่อย่างละนิดละหน่อยออกมาค่ะ รสชาติบ่เค็มเด้อค่ะพี่น้อง กำลังแซ่บ แล้วก็พริกนี้ก็เป็นพริกชี้ฟ้าผสมกับพริกแดงนะคะ ก็จะบ่เผ็ดมาก สำหรับผู้เฒ่ากินได้เด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เป็นเมนูอาหารเจง่ายๆนะคะ สามารถเฮ็ดกินได้ค่ะ เพราะว่าจักหน่อยนี่ก็เข้าช่วงเทศกาลกินเจแล้วค่ะพี่น้อง ธรรมดาพี่น้องอยากกินเจเนาะค่ะ ถ้าไปซื้อไปหาเพิ่นก็สิแพง ซื้อเห็ดมาจัก 15 บาทมาผัดเบิ่งค่ะพี่น้อง ตำบักพริกบักพายเฮาขึ้นมา เพราะว่าจะซื้อตามห้างนะคะ มัน 15 บาทนะคะพี่น้อง แพ็คน้อยๆนะคะ เอามาผัดได้จานหนึ่งเลยค่ะพี่น้องนะคะ เอาละค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจ้าพี่น้อง ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ เข้ามาเว้านัวหัวม่วน เข้ามากินข้าวฮ่วมฮาค่ะ วันนี้พามากินอาหารเจ หรือจะเอิ้นว่ามังสวิรัติก็ได้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าบ่มีเนื้อสัตว์ แล้วก็การปรุงนี่บ่ใส่ซอสอีหยังที่เกี่ยวกับเนื้อสัตว์ทั้งนั้นค่ะพี่น้อง ปรากฏว่าแซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง ข้าวเบิดหม้อคือเก่าค่ะนะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ มาค่ะ มากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะ